สำหรับฟ้า ในวันแต่งงานนี้ แม่ ขอทำวิดีโอเล็กๆน้อยๆ ให้กับฟ้านะ แม่ ก็คือแม่นะคะ ตลอดระยะเวลา 34 ปีที่ฟ้าเป็นลูกแม่ แม่อาจจะเป็นแม่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ดูแลลูกไม่ได้เท่าที่ควร แต่ความรัก ความ รักที่มีต่อฟ้าตั้งแต่อุ้มท้องจนถึงบัดนี้ก็คือแม่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรักของแม่ แม่ก็รักเสมอและรักตลอดไป เท่าชีวิตของแม่แล้วนะ ฟ้าได้แต่งงานวันนี้และมีคู่ชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แม่ปลื้มใจ และ เป็นสุขใจว่ามีคนที่ฟ้ารัก และ ดูแลฟ้าปกป้องฟ้าได้ แม่รอคอยวันนั้นมา อยากให้ฟ้าได้ มีคู่ชีวิตที่ดี ตั้งแต่ตอนนี้และก็ตลอดไป ยันแก่เฒ่ามีลูกมีหลาน ให้แม่ ได้อุ้ม ได้ดู และก็ เป็นสายเลือดของแม่โดยตรง ที่ผ่านมา แม่กับฟ้าอาจจะไม่ค่อยได้คุย ก็ทำหน้าที่ของลูกและทำหน้าที่ของแม่ แต่เมื่อถึงเวลาที่ฟ้าแต่งงานแล้ว แม่ก็รู้สึก เหงาๆเนาะ เพราะลูกไปมีครอบครัวนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม่ก็เดินสายกลาง ทำปฏิบัติไปอย่างนี้เรื่อยๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิต อยู่ได้ไปถึงไหน เราไม่รู้วันตาย แต่เรารู้วันเกิดเนาะ แต่ว่าความรักที่มีกับฟ้าน่ะ แม่มีเสมอ และก็ มั่นคง ไม่ได้รักที่ฟ้ามีเงิน ไม่ได้รักฟ้าที่ว่าฟ้าไปตรงนี้ แต่รักฟ้าด้วยความที่ฟ้าคือพัชริดา ลูกที่แม่ มีความภูมิใจเนาะ นับแต่นี้เป็นต้นไป ฟ้าแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ฟ้าก็ต้องดูแลครอบครัวของฟ้า ดูแลสามีของฟ้า เพื่อเป็นแม่ศรีเรือนและภรรยาที่ดี นะ แม่ขออวยพรให้ฟ้าและสามี จงมีความสุข ความเจริญ ยิ่งใหญ่ไปด้วย ชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญ การงานรุ่งเรือง สุขภาพที่แข็งแรงและมีหลานให้แม่อุ้มไวๆนะคะ ค่ะ นางฟ้า ตัวน้อยๆ บัดนี้มาเป็นนางฟ้าที่แสนสวย มีคู่ชีวิตที่ มั่นคงแน่นอนนะคะ ค่ะวันนี้ก็มอบให้กับฟ้าลูกสาวคนเดียว ของตัวคุณแม่กมลชนกค่ะนะคะขอให้ฟ้ากับสามีรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะคาดแคล้วปลอดภัยค่ะนะคะจากใจของแม่คนหนึ่งแม่กมลชนกค่ะ